พี่น้องเห็นหมอปลาในพี่น้องพุ่นว้ายคือแม็นมวดคักว้ายไปทางกันเห็นนมยานนี่ป้าเหี่้ออกมวดเลยพี่น้องเ้ยพุ่นนี่ป้าคอยเก็บถาเพิ่นก็ไดไลายเติบใส่เต็มกระตาการซีเต็มกระตาเลยสบายดีพี่น้องบอกไปชมสุขสันต์วันนี้การสิพาทุกคนมา มมปลาเด้อพี่น้องก็คือคอยดูดน้องเนาะก็คือคอยสีข่าวบ้านแล้วอคือเขาจะต้องได้ดูดน้องเขานะเมื่อนี้คอยสิพาทุกคนมาเอาปลาพี่น้องกระบอกหยุกหยุกบักหลายๆหนึ่งพี่น้องปลาเลยมานํำมานํำมัดน้อยปลาพี่น้องลงมากันเลยพี่น้องคุณปลามีตกใหญ่นึ่งเห็นว่าทุกคนนี่พุน ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งคูณอ๋อนี่พี่น้องนี่ปลาตัวบักใหญ่ปันนี่คูณยังไหลายอยู่เลยนี่ยนี่นี่ปันปน,นี่ปลาน้อยมีมดพี่นออ <c oughs> ้องโอ้ะเติมคิดต้มแล้วอันนี้ตื่นขึ้นไหน เห็นว um, ่าทกคนีน่เห็นว่นี่พี basics, น teachers, ่น้องนี nah, ่นขนาดเก็บสโตัวเเต็มกระตาเลยเฮ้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 เต็มมืเปิน เก็บคนเดียวก่อนพี่น้องแม่แม่กับแม่เท่ากับป้ายัางบทันมาแต่บ,บ้านเพื่อนใเขาเก็บคนเดียวก่อนเขาชี้หื้อชลาบเลยก่อนออออมาเด้อพี่น้องเด้อลงปูตรงป่าเด้อ এই নি হ ยองเอ้ยคอยชิไดปป้านขั้นซะและบนันทีพีนี่ทั้งนี้มันบ่อนากกันน้ำน้ำยังหลายอยู่อ,ยอายคอยชิไดปป้านขั้นคู่แล้วที สอดอะไรเนาะมันกินไสอดเอาเสอดัพองเยสอดเอาสอดเอานี่ี่องนี่เปนาดุคนนี่พวกเดนบอลไว้ประดุกน่อยกับมีเอะ เป uh. well, like ็นกระต่ายเลยพี่น้องนี่คุณนี่เอ้ามาเด้อพี่น้องเด้อเฮ้นด่าดิ ตัวนี้ตอนนี้มันตายแล้วนี่ตอนนี้ตายแล้วนี่เออเดี๋ยวนี่นี่ก็นี้ตายแล้วนี่นี่ัวนี้กระตบักใหญ่เห็นมันตายเลยเห็นบ่นี่ผู้กคอยสิเอาันนั้นแหละเป็นบอมมี่ฮอตนั่นเปนสวิงมาตัว ตัวสำคัญนี่พี่น้องปลาขอคุณอ๋อปลาขอตัวใหญ่ลิชจับได้หรือบ่ลคอยเห็นในแซวกินี่เห็นบ่ลถูกคนนี่เห็นบ่ลถูกคนนี่ตายว้าวเห็นบ่ลถูกคนนี่พุนเฮลอมันลอยมาแล้วมันบ่ให้จับบ่ให้จับพี่น้องปลาขอบ่ให้จับเพิ่นลอยลงมา ขึ้นอีกคุณขาจิซาขึ้น,ขา,นขาร์โบซาขึ้นโบจับจับบ <c oughs> ่ได้นี่ในละหนึ่งตัวปลาคอปลาคอใหญ่โบใหญ่โนไดนี่ยว้ายฮะปลาพุนปลายังบอดยุบหยุบอยู่พี่น้องพุนห้าขากริบพุนเห็นแต่ขี้มันหลุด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 อยู่นี่พี่น้องปลามีแต่ตัวใหญ่ มีปลาในปลายัางพี่น้องเอ้ยผุดพอขักอะไรนี่นี่น้องดูหากกระดูดบกเศร้านี่ก็ตายไวเลย ปลานิ้านสิบปา่ไม่น้อยเอาแล้วมาเอาข่บอกบอกก้นกโคกจ้าสิปานแล้วจก็ทซากเขามาป้าพี่น้องคุณปลายังบอกเยหลายหนึ่งงาน็งานนึ่งปดะเอาแ้วี่จประคอนั่น มันดอกมันดอกมันมีเซโนไอ้เนาะตายพี่น้องคุณตายมีไรเมทโน่ก็อยากเก็บใบใบดิลานกระสิอฮะกุ้งพลอยกุ้งน้อยพี่น้องพุนป้านี่เราซาเนี่ยเราซา บเห็นโนใหญ่มีกวาดมันเป็นสุเห็นกกบเห็นเลยนอะเขาส่พี่น้องปลาพ่นปลาบ่อนเห็นแต่ขี้พี่น้องเห็นบอกเลยนี่เขาจะเอาสลับออกเพี่จะเบิงในล้างปลาดิปอตเมื่อปีนี้เขาปล่อยเวลาเขาปล่อยหาลาน ปอบอาหารชเิกีบคอยไปลยปล่อยได้ไอ้ก็ปล่อยมีพี่น้องคอยจับให้บึง,ง,บงปลาเขามันว่าแม่นบปันยจับได้ย,ยังป่อยอยู่กะครับพี่น้องเราเห็นหมด้าในพี่น้องพุ่นวายคือแหมือนขักอวยไปนทางก็เห็นมน,น,มนมย <c oughs> <c oughs> าน <c oughs> มีแต e e ่พู้เท่างมปลาพี่น้องเ้ยไอจัาทะกบกับเมื่อไรเด้อแบบวานี่เมื่อเกี่ยวข่าวซอยนัก้อนเจรคะน่ะกับมันโบกหวานโบกขาเดียกกระบกดูดมันไปโดนไอ้สาวนี่บอที่มาที่มนกระบก